พระพัตชิเถระผู้เป็นเจ้าของปรา,าสาทสามฤดูตอนที่สามจากตอนที่แล้วท่านพัตชิขณะที่ฟังธรรมนั้นก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์หลังจากที่ได้รับอนุญาตจากเศรษฐีผู้เป็นบิดาแล้วก็ได้บวชเป็นพระพิสุ พระบรมศาสดาจึงได้นำพระพัฒชิพร้อมทั้งพิสูจส์สงเดินทางต่อไปเมื่อถึงโกติคามหมู่บ้านใกล้ฝั่งแม่น้ำคงคาชาวบ้านได้ถวายการต้อนรับและถวายอาหารบิณฑบาตด้วยจิตเลื่อมใสเมื่อทำพัฒกิจเสร็จแล้วพระพัฒชิได้ล่วงหน้าไปที่ฝั่งแม่น้ำก่อน ได้นั่งเข้าฌานตามลำพังเมื่อพระเถระมาถึงท่านก็ไม่ทราบจึงไม่ได้ลุกขึ้นต้อนรับแต่เมื่อพระบรมศาสดาเสด,สเด็จมาถึงจึงได้ลุกขึ้นต้อนรับเพื่อนสหธรรมิกได้ตำหนิท่านว่ามีมานะทิฐิที่ไม่ลุกขึ้นต้อนรับพระเถระพระพุทธองค์ ทรงประสงค์จะให้คณะสงฆ์ทราบถึงอนุภาพของท่านจึงตรัสเรียกให้พระพัฒชิมาขึ้นเรือลำเดียวกับพระองค์แล้วทรงรับสั่งให้พระพัฒชิยกประสาทแก้วที่ตนเคยใช้สอยเมื่อครั้งเกิดเป็นพระเจ้ามหาปนาทะพระพัฒชิจึงเหาะขึ้นสู่อากาศ แล้วแหวกน้ำลงไปใต้แม่น้ำคงคาใช้เท้าเกี่ยวยอดปราสาทยกขึ้นมาคณะสงฆ์และมหาชนในแถบนั้นเมื่อได้เห็นเหตุอันน่าอาัศจรรย์เช่นนั้นก็หมดความสงสัยในคุณวิเศษของท่านได้กล่าวยกย่องสรรเสริญพระพัธชิดังลั่นไปทั่วสองฝั่งแม่น้ำ ความสำเร็จของพระพัฒชิในปัจจุบันชาตินี้เพราะท่านได้ประกอบเหตุมาในอดีตด,ดังในสมัยของพระปฐุมมุตระพุทธเจ้าสมัยนั้นท่านเกิดมาก่อนที่พระพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นได้ออกบวชเป็นเรือสีบำเพ็ญพรตอยู่กลางป่าวันหนึ่งขณะที่ท่านกำลังเดินลงไปในสระ เพื่อสแสวงหาเง้าบัวและดอกบัวก็ได้เห็นพระประทุมมุตระพุทธเจ้าซึ่งเสด็จเหาะผ่านมาเบื้องบนสระท่านจึงเกิดอัศจรรย์ใจในอนุภาพของพระบรมศาสดาปรารถนาที่จะถวายพักษาหารแด,ด่พระบรมศาสดาอย่างแรงกล้าพระพุทธองค์ทรงทราบถึงความประสงค์ของท่าน จึงเสด็จลงจากอากาศมาสู่ฝั่งสะบัวแห่งนั้นท่านฤาษีจึงนำน้ำที่เกิดจากเกสรบัวและน้ำนมกับทั้งเนยใสที่ไหลออกจากเงาบัวน้อมมาถวายแด่พระพุทธองค์เมื่อพระบรมศาสดาสเสวยเสร็จแล้วก็ทรงทำรรอนุโมทนา จากนั้นจึงเสด็จจากไปฤาษีนั้นมีความปิติโสมนัสเดินระลึกถึงทานที่ตนได้ให้แล้วด้วยความเบิกบานใจเมื่อกลับมาถึงอาสมได้เกิดพายุฝนท้องฟ้าขนองปันปวนด้วยเมฆทมึนน่าสะพรึงกลัวท่านใดนั้นสายฟ้าก็ได้พาปเปรี้ยงลงมา ข้ามกลางศรีรษะของท่านทำให้ล้มลงสิ้นชีวิตในทันทีด้วยอำนาจแห่งทานศีลและภาวนาที่ท่านได้สั่งสมไว้ดีแล้วอำนวยผลให้ท่านไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตเสวยทิพยสมบัติด้วยความรื่นรมตลอดกาลนาน ต่อมาในสมัยของพระวิปัสสีพุทธเจ้ายุคนั้นท่านมาเกิดในตระกูลมหาเศรษฐีได้ถวายมหาทานแด่พระสงฆ์จำนวนหนึ่งล้านแปดแสลูกโดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธานทั้งยังได้ถวายผ้าไตรจีวรเนื้อละเอียดแก่ภิกษุสงฆ์ทุกรูปท่านสั่งสมบุญกุศลจนตลอดชีวิต เมื่อสิ้นชีวิตแล้วได้บังเกิดในเทวโลกสเสวยทิพยสมบัติอยู่ในสวรรค์เป็นเวลายาวนานครั้นจุติจากเทวโลกแล้วได้มาเกิดในตระกูลช่างจักสารแห่งหนึ่งวันหนึ่งได้ไปใกล้ฝั่งแม่น้ำคงคากับปิดากำลังช่วยกันลำเลียงไม้ไผ่เพื่อนำมาจักสารขณะนั้น ได้มองเห็นพระปัจเจกับพุทธเจ้าก็เกิดความเลื่อมใสในความสงบสำรวมและผิวรันอันผ่องใสของท่านเมื่อทราบว่าท่านกำลังสแสวงหาที่อยู่จำพรรษาสองพ่อลูกจึงได้ช่วยกันสร้างกุฏิที่พักพร้อมทั้งทำท,ที่เดินจงกลมนิมนต์ให้ท่านอยู่จำพรรษาที่นั่น พร้อมทั้งคอยอุปถากด้วยปัจจัยสี่ตลอดพรรษาช่างจากสารผู้มีปัญญาในชาตินั้นท่านได้สั่งสมบุญอย่างนี้กับพระปัจเจกพุทธเจ้าถึงเจ็ดพระองค์ครั้นละโลกแล้วก็ได้กลับไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงสวยที่เปียสมบัติเป็นเวลายาวนาน ต่อมาในสมัยหนึ่งท่านได้มาเกิดในราชตระกูลมีพระนามว่ามหาปนาทะเมื่อมีพระชนครบ16บหกพรรษาพระราชบิดาทรงสร้างประสาทที่ประทับให้แล้วทรงยกราชสมบัติให้ครอบครองด้วยอนุภาพบุญที่ท่านได้เคยสร้างกุฏิถวายพระปัจเจกพุทธเจ้า ถึงเจพระองค์ในการก่อนวิศุกรรมเทพบุตรจึงได้มาในระมิตรปราสาทแก้วถวายซึ่งมีความสูง25โยชน์กว้าง9คูณ8โยชน์ล้วนดารดาษไปด้วยรัตนชาติทั้งสิน้นเทา้ากสกะเทวราชได้ทรงนางเทพอับสรมาฟ้อนรำขับกล่อมพระราชา ให้บันเทิงอยู่เนืองนิดพระเจ้ามหาปหนาทาได้ปกครองมหาชนโดยธรรมและบำเพ็ญกุศลอยู่เสมอเมื่อสิ้นพระชนแล้วได้ไปบังเกิดในเทวโลกอีกครั้งหนึ่งส่วนปราสาทแก้วนั้นก็ค่อยๆจมลงใต้ท้องแม่น้ำคงคาในชาติถัดมา พระเจ้ามหาปนาทะก็ได้มาเกิดเป็นพระพัทธชิเทระพระภิกษุผู้เปี่ยมด้วยบุญบารมีเป็นผู้มีอนุภาพมากได้แสดงอนุภาพด้วยการยกปราสาทแก้วที่เคยครอบครองในอดีตให้ปรากฏต่อเบื้องพระพักของพระบรม,มศาสดากล่าวได้ว่าพระพัทธชิ เป็นผู้ฉลาดในการหาบุญเมื่อได้พบกับเนื้อนาบุญอันเลิศคือพระสัมมาสัมพุทธเจา้าและพระปัจเจกพุทธเจา้าครั้นพบแล้วก็ไม่ปล่อยให้โอกาสทองผ่านเลยไปได้สั่งสมบุญอย่างเต็มกำลังทานนากุศลที่ท่านได้สั่งสมเอาไว้ดีแล้วด้วยจิตเลื่อมายนั้น จึงส่งผลให้ท่านได้เสวยสมบัติอันประณีตทั้งในเทวโลกและมนุษย์โลกทุกพบทุกชาติการได้พบกับโอกาสทองเช่นเดียวกับพระพัธชิเทระนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในยากแต่โอกาสทองของเราก็ยังมีอยู่เพราะยังมีพระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ ให้เราสั่งสมบุญได้ดังนั้นเราจึงไม่ควรปล่อยโอกาสทองให้ผ่านเลยไปแต่ควรสั่งสมบุญให้เต็มที่เต็มกำลังจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตเพื่อเป็นบุญต่อบุญเป็นสมบัติต่อสมบัติซึ่งจะเป็นสมบัติอันประณีตยิ่งขึ้นในภพชาติเบื้องหน้า จะทำให้เราเข้าถึงความเลิศทั้งมนุษย์สมบัติทิพยสมบัติและนิพพานสมบัติไปทุกภพทุกชาติตราบวันเข้าถึงที่สุดแห่งธรรม